สลากออมสิน สอง ปีนะครับเพิ่มรางวัลที่หนึ่งจาก ห้า ล้านเป็น สิบ ล้านบาทนะครับและมีการเพิ่มรางวัลอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวจากปกติ ห้าสิบ บาทนะครับเพิ่มเป็น สองร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นเป็นที่น่าสนใจนะครับกระตุ้นให้หลายท่านนะครับอยากที่จะฝากออมสินฝากสลากออมสินเพื่อลุ้นรางวัลนะครับลุ้นรางวัลใหญ่ไม่ได้ก็ได้รางวัลเลขท้าย สี่ ตัวที่เพิ่มมากขึ้นถึง สี่ เท่านะเป็นรางวัลที่น่าสนใจนะครับหลายท่านเนี่ยฝากล้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับที่ได้รางวัลเลขท้าย สี่ ตัวแบบแน่นอนนะครับก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองไปดูรายละเอียดกันครับสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับงวดที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบสี่ เดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่ารางวัล สิบ ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับเงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากครบอายุโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นสะดวกสบายขนาดนี้นะครับไม่ฝากมีหรือ นะครับไม่ฝากมีหรือนะรายละเอียดนะครับเริ่มฝากตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะครับ ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีนะครับบุคคลธรรมดาอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภท อายุสลาก สอง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทฝากครบ สอง ปีได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อ ห้า บาทต่อหน่วยนะครับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ต่อปี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ สาม เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ สอง ปีไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับวงเงินในการรับฝากฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อย บาทนะครับหนึ่งหน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินรับฝากต่อรายเพราะนั้นเริ่มฝากกันได้เลยนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเท่านั้นก็คือฝากสองปีก็จ่ายดอกเบี้ยเมื่อ ครบสองปีสลากครบสองปีก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนของคุณนั่นเองการออกรางวัลนะครับจะออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนยกเว้นเดือนมกราและพฤษภาคมของ ออกรางวัลวันที่สามสิบธันวาและสองพฤษภาคมนะครับ หยุดจำหน่ายทุกวันที่ออกรางวัล การรับเงินรางวัลนะครับโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากประเภทประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขนะครับผู้ฝากหนึ่งผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอน เงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากสองรับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกินสามคน สามไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุนะครับโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนเงินรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่ง ออกครั้งที่หนึ่งนะครับรางวัลละหนึ่งเอ่อรางวัลละสิบล้านบาทรางวัลที่สอง หนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สาม ห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรางวัลที่สี่ สิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้า สิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละยี่สิบบาทนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนเห็นได้ชัดนะครับก็คือรางวัลที่หนึ่งนะจากห้าล้านเป็นสิบล้านรางวัลที่สี่และรางวัลเลขท้ายสี่ตัวจากห้าสิบบาทเป็นสองร้อยบาทนะครับนะนอกนั้นก็จะ ยังคงรางวัลเท่าเดิมอยู่นะเป็นความน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่หวังจะถูกเลขท้ายสี่ตัว นะครับก็ คุณได้รางวัลเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าเลย ฝากครบสองปีนะครับได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท นะครับต่อหน่วย คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปี ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถอนคืนได้เมื่อถอนคืนจะได้รับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท หนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบห้าบาท หนึ่งร้อยจุดหนึ่งห้า บาทนั่นเองนะครับการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ สอง ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่หนึ่งของเดือนโดยจะทำการถ่ายทอดสด ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะ N หรือ เอ็น บี ที หรือสื่อออนไลน์ต่างๆนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเงินฝาก เอ้ยไม่ใช่ การฝากสลากออมสินนะครับ พิเศษ สอง ปีนะสามารถฝากได้ทั้งใบแบบแบบใบสลากหรือฝากแบบดิจิทัลนะครับก็ฝากได้เลยอย่างผมเนี่ยง่ายๆหน่อยผมก็จะซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับอันนี้จะข้อมูลเก่านะ เนี่ยผมฝากสลากง่ายๆผมฝากทุกเดือนอย่างเงี้ยนะครับก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ฝาก นะดูสลากที่ขึ้นนะ วันนั้นที่มีการเปิดขายนะวันนั้นแล้วก็ซื้อเลยนะครับนี่ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับซื้อแล้วก็ตัดผ่าน ไม่ยากนะครับผ่านแอป mymo นะ ลองดูลองดูนะครับ